สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมสูตรเลขเรียงมหัศจรรย์กันนะครับ ก่อนจะไปรับชมนะครับ ก็ดูคำเตือนกันครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นการคำนวณสถิติตัวเลขย้อนหลัง เพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับ ดูไว้เพื่อเป็นความบันเทิงนะครับ ก็ จากแม่สูตรของเรานะครับ เราทำมา หลายคลิปแล้วครับ ต่อเนื่องกันมานะครับ มาถึง มาครบ2ตัวบนแล้วนะครับ คลิปนี้ก็จะ มาทำสูตร ปักหลักหน่วยบน นะครับ ปักหลักหน่วยบน ปัก หลัก หน่วย บนนะครับ ปักหลักหน่วยบนเดี๋ยวเราจะมาดู แม่สูตรของเราครับ แม่สูตรของเราปักหลักหน่วยบนนะครับ สูตรทั้งหมดมี3สูตรนะครับ ช่องนี้จะเป็นตัวชนนะครับ ตัวนี้เป็นเลขที่ออกนะครับ งวดที่แล้วมาดูงวดที่แล้วเข้าตัวไหนบ้างนะครับ งวดที่แล้วเลขที่ออกนะครับ ที่แล้วเลขที่ออก 8 1 1 8 5 2นะครับ ข้างล่างก็50นะครับ เรามาดูตัวที่ เข้าปักหลักหน่วยคือเลข2ตรงนี้นะครับ เลข2นะครับ แต่มันมาทั้ง10ทั้งหน่วยแล้วครับ10ก็มานะครับ10ก็มาหน่วยก็มานะครับจุดนี้นะครับ2มาที่หลักหน่วยนะครับ เราจะมาดูงวดถัดไปเลยนะครับ งวดถัดไปเป็นงวดที่เท่าไหร่นี่เราทำมาได้16 งวดนะครับ เราเพิ่งมาตัดได้16 งวดนะครับ มาดูกันว่า สูตรของเรามีอะไรบ้างนะครับ สูตรแรกนะครับแสนบวกหมื่นบวกพันลบหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับแสนบวกหมื่นบวกพัน ลบด้วยหนึ่งนะครับ แสนบวกหมื่นบวกพันได้10นะครับลบหนึ่งก็ จะเหลือ9นะครับ ก็จะเป็น9เลยนะครับตรงนี้9ไล่ไปเลยนะครับ0 1 2 3 4 5นะครับ สูตรที่1นะครับสูตรที่2พันบวกร้อยนะครับ พันบวกร้อย พันบวกร้อยนะครับ1บวก8นะครับ พันบวกร้อยนะครับ1บวก8เขียนไว้ตรงนี้ครับ1บวก8นะครับ เท่ากับ9นะครับ9ตัวที่2ต้องบวก2เลยนะครับ บวก2ได้1นะครับ นอกนั้นก็เรียงไปเลยนะครับ1แล้วก็2 3 4 5 6 7นะครับ สูตรที่2ได้แล้วนะครับ ต่อไปสูตรที่3นะครับ10บนบวก10ล่างนะครับ10บนบวก10ล่างนะครับ10บนตัวนี้ บวก10ล่างตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น5บวก5นะครับ5บวก5นะครับเท่ากับ0นะครับ ก็จะมีการบวกนะครับบวก1บวก1บวก2นะครับ บวก1ก็ได้1บวก1ก็ได้2นะครับ แล้วก็จะบวก2ก็เป็น4นะครับ แล้วก็บวก1ได้5นะครับ แล้วก็บวก2นะครับได้7นะครับ แล้วบวก1บวก1นะครับก็ได้8บวก1ก็ได้9นะครับ โอเค3สูตรเราครบนะครับ ทีนี้ก็ เราจะมาดูตัวชนกันนะครับว่า มันชนตัวไหนบ้างนะครับ ชนตัวไหนบ้าง ก็ไล่เลยนะครับ9ดูที่9ก่อนนะครับ9 1 2 3 9มี3นะครับ9ชน3สูตรเลยนะครับ แล้วก็0 1 2ชนมี2สูตรนะครับ แล้วก็เลข1 1 2 3นะครับ เลข1ก็มี3สูตรนะครับ ต่อไปเลข2 1 2 3เลข2ก็3สูตร เลข3 1 2เลข3มี2สูตรนะครับ เลข4 1 2 3 4ก็3สูตร นะครับ5 1 2 3 5ก็3สูตรนะครับ โอเค ครบแล้วนะครับเพราะว่า นอกนั้นถ้ามันชนกันก็2สูตรนะครับเอา3สูตรนะครับ งวดนี้ก็จะได้ตัวชนมาอยู่5ตัวนะครับ เป็น หลักหน่วยนะครับ9 1 2 4 5นะครับ ได้ปักหลักหน่วยมาครับ9 1 2 4 5นะครับ พอได้หลักหน่วยมานะครับ เราก็จะมาลงไว้ตรงนี้นะครับ ปักหลักหน่วยบนมี9 1 2 4 5นะครับ หลักหน่วยบนนี้ ที่เราจะนำไปใช้อยู่หลัก หน่วยนะครับเป็นหลักหน่วยบนนะครับ พอได้อย่างนี้นะครับก็เราก็จะ เราก็จะตัดจากตรงนี้ก่อนนะครับ ตัดจาก2ตัวบนนี้มาก่อนนะครับโอ้ยมาครบ2ตัวบนก่อนนะครับว่า เอา9นี้มาอยู่หลักหน่วยนะครับเพราะ ตรงนี้มันยังไม่ปักหลักนะครับสูตรตรงนี้ยังไม่ปักหลักนะครับ ก็จะทำให้ดูตัวไหนมันมีที่ เป็นปักหลักด้วยนะครับ ก็จะมีนะครับ01นี้ก็1มีตรงนี้นะครับก็เป็นหลักหน่วยได้นะครับ01 02มีไหม02ก็มีนะครับ02 04มีไหม4ก็มีนะครับ05 05ก็มีนะครับ ที่อยู่หลักหน่วยนะครับ07ไม่มีนะครับ07ไม่มีในหลักหน่วยนะ08ก็ไม่มี09มีไหมมี9นะครับ09มีนะครับ แถวนี้12มีไหมมันมีทั้ง1ทั้ง2นะครับเราก็ลงไว้ นะครับ12แล้วก็21นะครับเพราะว่า1กับ2มันมีหลักหน่วยนะครับตัวนี้มัน12นะครับก็ต้องเป็น12 24 14 41ด้วยนะครับเพราะว่า มันเป็น ตัวหลักหน่วยทั้งคู่นะครับ1 4 4 1นะครับ ตัว15มีไหม15ก็51ก็มีนะครับ5 5 1นะครับ17มีไหม17มี1นะครับ ก็เป็น71นะครับตัวนี้เป็น17แต่ว่าเราเอา1มาอยู่หลักหน่วยก็เป็น71แทนนะครับ18ก็จะเป็น81 19มีทั้ง1ทั้ง9นะครับ19 91นะครับ24ไหมมีทั้ง2ทั้ง4นะครับ2 4แล้วก็42นะครับ แล้วก็25มีไหม25 52 นะครับ2552มีนะครับ27มีไหมมี2นะครับก็จะเป็น72 28ก็จะเป็น82นะครับ แล้วก็29มีทั้ง9ทั้ง2นะครับ92 29นะครับ แล้วก็จะเป็น45มีไหมมีทั้ง4ทั้ง5โอ้โหงวดนี้ชนกันเยอะนะครับ45 54นะครับ47มีไหม47ก็จะเป็น74 48มีไหมก็จะเป็น84นะครับแล้วก็49 49 94มีทั้งสองชุดเลย94 49นะครับ57มีไหม ก็เป็น75นะครับ58ก็เป็น85 59มีทั้ง5ทั้ง9นะครับ59 95นะครับ78มีไหม78จะไม่มีนะครับไม่มีใน นี่แล้วนะครับ79มีไหม มีนะครับมี9หลักหน่วย79นะครับ89มีไหมมี9นะครับ โอเคนะครับ ทำไปทำมานะครับตัวเลข เยอะกว่าครบ2ตัวบนอีกนะครับ มา ตัดด้วยปักหลักหน่วยแล้วตัวเลขก็เยอะขึ้นไปอีกนะครับ เป็นกี่ชุด1 2 3 7 3 7 4 28 7 5 35ชุดนะครับ พอ จาก นี้มาตัดนี้ได้ มากกว่าเดิม35ชุด นะครับ นี่เป็นสูตรของเราทำไมยิ่งทำยิ่งตัวเลขเยอะนะครับ ก็เพราะเรายังไม่ตัดด้วย แต้มนะครับ เรายังไม่ตัดด้วยแต้มเหมือนงวดที่แล้วนะครับ คราวนี้ เราก็จะมาตัดด้วยแต้มว่าแต้มตัวไหนมันชนนะครับ แต้มตัวไหนที่มันชนนะครับประมาณนี้ นะครับ ชนแล้วก็ค่อยสรุปกันนะครับ หรือไม่เราก็จะตัดด้วยเลขปฏิทินอีกนะครับ อย่างงวดที่แล้วปฏิทินมันจะมาชนตัวที่ชนมันก็จะมี มี1มี4แล้วก็มี2นะครับชนกันอยู่3ตัวนะครับ เราก็สามารถเอามาตัด ในนี้ได้เช่นกันนะครับเพราะว่า ปฏิทินนี่ก็ เชื่อได้อยู่ ประมาณหนึ่งนะครับถ้าเรามันเยอะจริงๆเราก็ต้อง ตัดด้วยปฏิทินนะครับเพื่อให้มันเหลือน้อยลงนะครับ เดี๋ยวจะลงปฏิทินให้ ควบคู่กันไปนะครับปฏิทินก็จะมีเลขอะไรบ้างงวดนี้ ลงไว้ตรงนี้นะครับ ปฏิทินนะครับมี7 9 6 3นะครับ ปฏิทินมี7 9 6 3นะครับงวดนี้นะครับ ไว้เปรียบเทียบนะครับ แต่จริงๆเราไม่ใช้แต่บางทีเราต้องเปรียบเทียบด้วยนะเพื่อ หาตัวเลขให้มันน้อยลงนะครับ ก็ งวดที่แล้วเราก็มันก็มาให้อยู่นะครับเลขปฏิทินนะครับ งวดนี้ก็ได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปตัดด้วยแต้มเด่นนะครับ เราค่อยสรุปกันคลิปต่อๆไปนะครับ คลิปนี้ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามากดติดตามให้นะครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง คลิปสรุปนะครับ ท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ เข้ามาติดตามรับชมมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับ ขอให้ทุกท่าน โชคดีมีความสุขนะครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ